สวัสดีครับ ผมชื่อนายรุ่งสวรรค์สวนสัน รหัส ห้าห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ ครับ วันนี้จะมาทำคลิปพัฒนาพายเรือครับ กีฬาเรือพายเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจไปพร้อมกันครับ ก็กีฬาทุกชนิดก็ถ้ามันไม่พัฒนาทางด้านจิตใจก็คงไม่ประสบความสำเร็จ ถูกไหมครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำการซ้อมเรือ เตรียมไปแข่งซีเกม ที่จะถึงนี้ครับ ก็ ไปชมได้เลยครับ
ไปเอกรายการไปเอกเนี่ย
ยี่สิบคะแนนเลยนะ
คืออะไรวะ บ้ารถบ้ารถบ้า
แต่ละคดีนะครับ
วันนี้หอยเปิ้ลไม่มาเอ้ยเปิ้ลไม่มา หอยอะไรหอยโข่ง
เร็ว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  ครับ ก็กีฬาเรือพายก็ถ้าคนดูเผินๆก็เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ง่ายครับ กีฬาเรือคายักแคนูนะครับ มันต้องมีการพัฒนาทางด้าน ทักษะการพายเรือ ควบคู่ไปกับจิตใจไปพร้อมกัน เพราะว่า ถ้าคนที่ใจไม่สู้หรือว่า ไม่มีจิตใจแบบ จิตใจแข็งแรงครับ ก็จะเลิกไปก่อนก่อนที่จะประสบความสำเร็จครับ แล้วก็กีฬาก็ทุกชนิดทุกกีฬาครับ มันก็จะมีแพ้มีชนะก็ เอ่อสร้างสร้างเอ่อ เอ่อน้ำใจนักกีฬา ไปไปในตัวในการเล่นกีฬาครับ <laughs> นี่ก็เป็นเรือ อันนี้เป็นเรือโชว์คายักครับ เดี๋ยวผมจะพายเรือแคนูครับ ครับนี่เป็นเรือแคนูครับ ไม่มีหางเสือไม่มีอะไรเลย ไปด้วยตัวตัวใจล้วนๆครับ ดูเหมือนจะง่ายครับทรงตัวยากมาก ครับเดี๋ยวก็จะไปแล้วครับ ก็จะไปฝึกซ้อมไปพัฒนา ร่างกาย มาแล้วครับ สวัสดีครับ ตัดเลยตัดเลย